สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้าเถา
JESsEPER จะทำอะไรนะ
ร้องเพลงเป็นของขวัญ
อ้าวเริ่มยัง
ยัง พระเยซูตายบนไม้กางเขนทรงเป็นขึ้นมาเพื่อช่วยคนบาปโปรดทรงอภัยความบาปของฉันโปรดมาเป็นพระผู้ช่วยและเป็นเพื่อนกันเปลี่ยนชีวิตเก่าให้กลายเป็นใหม่เพราะเชื่อฉันให้เพราะเชื่อพระองค์ เปลี่ยนชีวิตเราให้กลายเป็นใหม่เพราะช่วยฉันให้เพราะเชื่อพระองค์
แล้วไงต่อลูก ไม่ร้องรับว่าเลย
เปลี่ยนชีวิตเก่าให้กลายเป็นใหม่ โปรดช่วยฉันให้หยุดเพื่อพระองค์เปลี่ยนชีวิตเราให้กลายเป็นใหม่ช่วย ว่าเชื่อพระองค์ ใช้ ตามน้ำเพื่อเธอ มาเยี่ยมพระองค์มาเยี่ยมพระองค์
เก่งมากอ่ะร้องเพลงให้เพื่อนเลยส่งท้าย ให้หน่อยสิ
ค่ะ แป๊บนึงนะ
อืม
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
ทูใคร
ขอพระเจ้าทรงอวยพร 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 ขอพระเจ้าทรงอวยพร
อวยพรใครอ่ะ อวยพร
ไม่รู้
อ้าว ส่งให้ใครเนี่ยจะส่งให้ใคร
น้าเถา
อ่ะก็บอกสิว่าอะไร พระเจ้าทรงอวยพรใครคะ
น้าเถา
จุ๊บหน่อยจุ๊บน้าเถาหน่อยสิ เขิน